พอเราเทน้ำกะทิลงไปหนึ่งกล่องแล้วนะคะ กล่องใหญ่แล้วเราก็เทน้ำลงไปน้ำเปล่าลงไปในกล่องให้เต็มกล่องนะคะ เขย่าผสมลงไป แล้วก็ใส่ผสมส่วนผสมลงไปนะคะ มีเกลือนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็คนนะคะ คนให้มันละลายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ชิมรสตามที่เราชอบ แล้วก็ไปตั้งไฟปานกลางนะคะ พอเราชิมรสแล้วก็ใส่ใบเตย แล้วก็ชิมรสตามที่เราต้องการนะคะ ถ้ามันอ่อนหวานและอ่อนเค็มเราก็เพิ่มเข้าไปนะคะ พอไฟพอกะทิเริ่มร้อนแล้วก็ใส่ฟักทองเลยนะคะ ใส่ฟักทองเข้าไปประมาณให้ฟักทองเริ่มใสก็สุกแล้วนะคะ เราใส่ฟักทองลงไปแล้วนะคะ ก็รอให้เดือดแล้วก็เราคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วรอให้ฟักทองเริ่มใสนะคะ ก็จะสุกนะคะ คนจนกว่าฟักทองจะใสนะคะ คนเพื่อไม่ให้กะทิมันแตกมันนะคะ เราจะไม่ให้กะทิแตก แกงบวชฟักทองแล้วก็เสร็จนะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ คลิปนี้ถ้าใครชอบชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ